คนดังลาวแฉเจ้าหน้าที่ลาวจ้องไถเงินนักท่องเที่ยวไทยทำอับอายทั้งประเทศค่ะ อย่างที่หลายๆคนเนี่ยน่าจะทราบกันดีนะคะว่ายังมีคนไทยอยู่จำนวนไม่น้อยเลยที่ชอบจะเดินทางไปเที่ยวสปปลาว ซึ่งเราเนี่ยก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่ามันเป็นเพราะอะไรเขาไม่ได้ดูข่าวข่าวกันบ้างเลยหรือไง ซึ่งถ้าใครเนี่ยที่มีญาติหรือว่ามีคนรอบตัวไปเที่ยวลาวเนี่ยก็ช่วยเตือนกันหน่อยให้ลองมาฟังข่าวทัวร์ลงกันเผื่อจะได้ระมัดระวังตัวกันไว้ก่อนที่จะไปประเทศลาวค่ะ ซึ่งก็ต้องขอเตือนกันไว้ก่อนเลยนะคะว่าเจ้าที่ลาวหลายๆคนเนี่ยตอนนี้เนี่ยเขาดุมากๆเลยสำหรับนักท่องเที่ยวชาวไทย อย่างล่าสุดค่ะมีสาวลาวคนหนึ่งซึ่งก็ถือว่าเป็นคนดังพอสมควร เพราะว่ามีคนติดตามเธออยู่เนี่ยประมาณ เก้าหมื่น คนเลยก็ว่าได้คุณผู้ชม ลงคลิปค่ะเป็นคลิปที่ตำรวจลาวพยายามที่จะรีดไถเงินจากนักท่องเที่ยวที่เป็นชาวไทย โดยในคลิปดังกล่าวนะถูกถ่ายโดยคนไทยนี่แหละ เป็นเหตุการณ์ที่คนไทยกลุ่มนี้ค่ะขับรถตู้เข้าไปกับญาติพี่น้องคุณผู้ชมโดยข้ามไปเที่ยวที่ฝั่งลาว แต่อยู่ๆก็มีเจ้าที่ตำรวจจากสปปลาวขับรถไล่ตามมาพร้อมสั่งให้จอดค่ะ โดยทางด้านของตำรวจเนี่ยได้มีการอ้างนะคะว่ารถคันนี้เป็นรถนำเที่ยวที่ผิดกฎหมาย ซึ่งในคลิปเนี่ยเขาก็มีการโต้เถียงกันนะคะว่าเป็นรถของญาติที่พาลูกหลานเนี่ยมาเที่ยวไม่ใช่ว่าเป็นรถทัวร์แต่อย่างใด สุดท้ายก็ตกลงกันไม่ได้อยู่ดีก็เลยต้องมีการเสียค่าปรับลอยให้เจ้าที่ตำรวจคนดังกล่าวเพื่อที่จะจบปัญหานี้ไปค่ะ โดยหลังจากนั้นเนี่ยคนดังคนลาวคนนี้เนี่ยเขาก็ได้มีการโพสต์คลิปแฉพฤติกรรมของเจ้าหน้าที่ ซึ่งลงไปได้เพียงคืนเดียวเท่านั้นคุณผู้ชมคลิปวิดีโอดังกล่าวเนี่ยมันก็กลายเป็นไวรัลไปทั้งโซเชียลลาวเลย มีการแชร์ไปมากกว่า หนึ่งพัน ครั้งคอมเมนต์เนี่ยมากกว่า สามพัน คอมเมนต์ค่ะ ซึ่งจากคลิปเนี่ยก็จะเห็นได้ว่ามันสร้างความไม่พอใจให้กับคนลาวอย่างมาก แล้วก็รู้สึกอับอายด้วยที่ว่าเจ้าหน้าที่ของเขาเนี่ยทำกับนักท่องเที่ยวแบบนี้ เดี๋ยวเราเนี่ยลองมาดูความเห็นกันหน่อยคุณผู้ชมว่าคนลาวบางส่วนเนี่ยเขาคอมเมนต์กันว่าอย่างไรบ้างค่ะ คอมเมนต์ของคนลาวคนแรกนะเขาบอกว่าน่าขยะแขยงตำรวจท้องถิ่นของเราพอแล้วพวกเราสมควรที่จะประณามพวกมันได้แล้วค่ะ คนต่อมาเขาบอกว่าพวกเขาเนี่ยมาเยี่ยมเยือนแต่สิ่งที่พวกมันทำเนี่ยมันผิดเกินไป ขนาดเสื้อเนี่ยยังเป็นเสื้อตำรวจที่ยังไม่ถูกต้องเลย ใส่สีแดงถ้าเรียงตามความลำดับเนี่ยถือว่าผิดมากค่ะ คนต่อมาเขาบอกว่าเรื่องน่าอายที่ตำรวจหากินกับนักท่องเที่ยวทั้งๆที่เขาเนี่ยไม่ได้ทำอะไรผิด หัวหน้าหรือว่าผู้บังคับบัญชาโปรดนำเรื่องนี้เนี่ยไปอบรมสั่งสอนกันหน่อยค่ะ ซึ่งในเรื่องนี้คุณผู้ชมก็ต้องบอกว่ามีคนลาวจำนวนมากนะมาคอมเมนต์ในแนวที่แบบว่าโจมตีด่าทอเจ้าที่ตำรวจลาวคนดังกล่าว และนอกจากนี้ค่ะก็ยังมีคนไทยจำนวนไม่น้อยเช่นกันที่เข้ามาแสดงความคิดเห็นเล่าถึงประสบการณ์ที่เขาเนี่ยโดนรีดไถด้วยเช่นกันนะคะเดี๋ยวเราเนี่ยลองมาดูกันหน่อยคุณผู้ชมว่าคนไทยเนี่ยที่เขาเคยไปไปเนี่ยเขาเคยโดนอะไรที่มันพีคๆกันมาบ้างค่ะ คนแรกค่ะเขาบอกว่าผมโดนมาแล้วครับที่ประตูชัยเห็นรถไทยนั่งเฝ้าเลยยอมให้ห้าร้อยเนี่ยก็จบค่ะคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าจากเวียงจันทร์ขับรถไปปากเซนะคะประมาณสามด่านเนี่ยตั้งรอเจอทีไรเช็คเอกสารทุกทีพอเราไม่มีอะไรผิดก็พูดว่าอ้ายเลี้ยงกาแฟน้องเหนหมู่เฮามีกันหลายคนเราให้ไป สองหมื่น เนี่ยไม่พอบอกว่าจะเอา ห้าหมื่น เราก็เลยบอกว่าเอาไป สามหมื่น แล้วกันก็คือห้าสิบซึ่งเป็นแบบนี้ตลอดเลยไร้ศักดิ์ศรีมากๆเลยแนะนำมาด้วยนะว่าถ้าเกิดเอาบิลเนี่ย สี่แสน ถ้าไม่เอาบิลเนี่ยแค่ หนึ่งแสน ก็คือหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทกับหกร้อยบาทคือถ้าเป็น เลือกเอาละกันถ้าเป็นคนไทยเนี่ยก็คือแสนหนึ่งประมาณนี้ค่ะ คนต่อมาเขาบอกว่าเคยโดนที่หลวงพระบางมีตำรวจนอกเครื่องแบบเนี่ยมาไถเงิน บอกว่าเป็นตมที่ด่านมาขอค่าเหล้าในวันเกิดนาย ผมบอกว่าผมไม่มีหรอกตำรวจบอกว่างั้นผมขอห้าร้อยก็ได้ ผมก็บอกไงก็ไม่มีอยู่ดีตำรวจคนนั้นเนี่ยก็เลยบอกว่าขอสองร้อยก็ได้ ผมก็เลยบอกว่าไม่มีสุดท้ายขอผมร้อยหนึ่งก็คือจะเอาให้ได้ไอ้ผมเนี่ยก็บอกเหมือนเดิมว่าไม่มีมาเที่ยวเฉยๆทางตำรวจนอกเครื่องแบบเนี่ยก็เลยขู่ว่าอย่าให้เจอที่ด่านขาออกละกันสุดท้ายเนี่ยไม่ให้สักบาทก็ผ่านด่านมาได้ก็เลยมาเล่าให้ฟังกันค่ะ และนี่ก็เป็นความเห็นของคนลาวบางส่วนแล้วก็คนไทยนะต่างมองไปทิศทางเดียวกันว่าตำรวจลาวเนี่ยมีพฤติกรรมที่ซ้ำซากมากๆเลยนักท่องเที่ยวที่ไหนจะไปเที่ยวที่ลาวเนี่ยก็อยากจะฝากขอย้ำกันสักนิดนึงนะคะว่าการท่องเที่ยวของลาวที่มันตกต่ำอยู่ทุกวันนี้เนี่ยก็เป็นเพราะว่าเจ้าที่ของลาวเนี่ยทำกันเองทั้งนั้นแหละหยุดหากินกับนักท่องเที่ยวแล้วก็เชื่อว่าประเทศลาวเนี่ยก็จะมีการพัฒนาไปมากขึ้นมากกว่านี้แน่นอนค่ะ